สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ บริษัท TC Consultant เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือรายการธรรมดีที่พ่อทำว่าแต่พวกคุณมาทำไมที่บ้านผม มากันเยอะแยะเลยมาทำไมอ่ะ
อ่ะหมายถึงผมเหรอฮะ ผมต้องถามพี่สิครับว่าพี่จะมาโชว์อะไรให้ผมดูวันนี้ ผมมาสัมภาษณ์พี่ไงครับ
โอ้มาสัมภาษณ์
<laughs> อยู่ดีพี่ก็มาแย่งหน้าที่ผมซะแล้วนะสวัสดีพี่แอนนานะครับ
สวัสดีมากสวัสดีสวัสดี
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการธรรมดีที่พ่อทำด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือพี่แอนนาชวนชื่นนั่นเองนะฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้น้ำส้วม
น้ำเลยนะ
น้ำส้วมกินแล้วชื่นคอชื่นใจชุ่มคอ
เพิ่งเอามาจากห้องน้ำเมื่อกี้เลยเหรอฮะ
เฮ้ยมันคนละส้วมกลางอันนั้นมันน้ำชักโครกเนี่ยน้ำส้วม
<laughs> น้ำส้ม
ง่า
น้ำส้มอ๋อโถ่
ถั่วต้มถั่วต้มแล้วน้ำส้วม
แล้วก็นึกว่าน้ำส้วมปกติพี่แอนนาพูดไม่ชัดอย่างนี้จริงๆเหรอฮะ
อ๋อไม่จริง
<laughs> ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องพี่แอนนาพูดอะไร
โอเค
คืออันนี้เป็นสำเนียง
เป็นการแสดง
เป็นการแสดงโอ้ยต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าประโยคของพี่แอนนาหลาย ๆ ประโยคด้วยกันนี่กลายเป็น
ครับ
ประโยคที่วัยรุ่นฮิตทั่วกันทั้งอินเทอร์เน็ต หรือว่าใช้พูดกันในหมู่วัยรุ่นไม่ว่าจะเป็นสุดยอดอย่างเงี้ยถั่วต้มอย่างงี้ที่แปลว่าถูกต้องสุดยอดที่แปลว่าสุดยอดอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
เฮ้ยช้างกล่อง
ครับผม
น้ำส้มมีไหม
น้ำอะไรนะครับเฮีย ส้วมเหรอครับเฮีย
ไม่ได้ความหมายอย่างนั้นเขาบอกว่าน้ำส้มมีไหมเขาจะกินน้ำส้ม
เฮ้ย แลกบัตรด้วย
แลกบัตร
ถั่วต้ม
เอาถั่วต้มมาทำอะไรครับ
ไม่ใช่ว่าเอาถั่วต้มมาไหมโอ้หมายถึงว่า ถั่วต้มแล้วครับ
อ๋อถูกต้อง
ง่า
ปัจจุบันนี้พี่แอนนางานยุ่งมากไหมครับ
ก็พอมีวันว่างบ้าง แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่มีวันหยุดเลย
โอ้โหงานเยอะขนาดนี้เงินเยอะขนาดนี้ทำงานขนาดนี้
หนี้สินก็เยอะขนาดนี้
<laughs> มันเป็นมีหนี้สินอะไร
ทุกอย่างผมผ่อนหมดผมไม่ซื้อเงินสด
ทำไมครับ
เพราะว่า มันทำให้เรารู้จักดิ้นรนมันจะปลุกเซลล์เราตลอดเวลาว่าเฮ้ยเองต้องทำงานนะไม่ทำงานสิ้นเดือนไม่มีค่าบ้านไม่มีค่ารถนะครับ
งั้นผมมาถึงบ้านพี่แอนนาแล้วให้พี่แอนนาพาชมบ้านหน่อยก็แล้วกัน
ได้เลยครับอยากจะดูตอกไหนซอกไหนเดี๋ยวผมพาไปค้นให้ละเอียดเลย
แต่ความจริงพี่แอนนาพูดแบบที่พี่แอนนาชอบพูดให้คนอื่นได้ฟังก็ได้นะผมจะลองพยายามเข้าใจดู
อะไรอะไรอย่างเงี้ยเข้าทาง
<laughs>
ร่วมทำความดีโดย กลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ต้องบอกนะครับว่าพี่แอนนานี่เป็นนักแสดงที่คิวฮอตไม่แพ้พระเอกหล่อๆเลยนะครับรายได้นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับแต่คุณผู้ชมจะอึ้งขึ้นไปอีกครับถ้าเห็นรถที่พี่แอนนาขับลองทายดูสิครับว่าตลกคิวทองอย่างพี่แอนนานี่เขาขับรถนำเข้าคันละกี่ล้านครับ
เชิญเลยตามมาเลยตามมาเลย
พี่แอนนา
ครับ
ทำไมซื้อรถอย่างนี้อะฮะหลายๆคนที่เข้าใจนะคุณผู้ชมทางบ้านน่าจะเข้าใจว่าพี่แอนนานี่เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตลกที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งอ่ะคิวฮอตมากแล้วทำไมถึงเลือกใช้รถที่เป็นรถอีโคคาร์หรือรถที่อยู่ในราคาประหยัดอย่างนี้ล่ะฮะ
ผมว่ามันฟุ้งเฟ้อมันไม่จำเป็นหรอกเราขี่รถราคา 3-4 ล้าน 4-5 ล้านแล้วเรานอนสะดุ้งเลยมีความสุขไหม
ทำไมถึงเป็นคนที่ ชอบใช้ชีวิตแบบพอเพียง
นี่ไงที่อยากให้ถามมากคือเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาจากพ่อหลวงของเราพ่อหลวงสั่งสอนทุกคนยักษ์ดีมีจงถ้ารู้จักเอาคำว่าพอเพียงไปใช้เนี่ยชีวิตจะไม่มีตกอับจะไม่มีทุกข์จะไม่มีปัญหาอะไรมาตามหลังเลยอยู่ได้
งั้นผมขอเข้าไปดูในบ้านหน่อยอยากจะรู้ว่าการใช้ชีวิตแบบพอเพียงของพี่แอนนาข้างในบ้านนี่ใช้ชีวิตยังไงบ้าง
เลย
พาเข้าไปชมหน่อยได้ไหมครับเชิญนำเลยครับ
เลยตามเลยตามเข้ามาเลยตามมาเลย
มีป้ายชวนชื่นด้วยชวนชื่นแฟมิลี่
ใช่ ชวนชื่อแฟมิลี่
ครอบครัวชวนชื่น
ถั่วต้มผมอยู่ลีมีสุขก็เพราะโลโก้ชงชึ่ง
อ๋ออยู่บ้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
2 ปีกว่าแล้ว
2 ปีอยู่กี่คนครับ
ครับผม อยู่2 คน
อยู่2 คน
5
มีลูกยัง
มีแล้วแต่ว่าไม่อยู่ด้วยกันมีลูกชาย2 ลูก2 คน
<laughs> 2 คน
ตอนนี้ก็ทำงานทำการแล้วเขามีครอบครัวแยกย้ายออกไปแล้ว
อ๋อแยกย้ายออกไปเรียนจบเรียบร้อย
จบเรียบร้อย แค่ปริญญา
อันนี้มีมหาวิทยาลัยชวนชื่นกันอะไรฮะมหาลัยชวนชื่น
คือพวกเราอะได้เข้ามาอยู่ในรั้วมหาลัยชงชื่นทุกคนก็มีชื่อเสียงทำมาหากินคือประสบความสำเร็จแล้วโลโก้นี้ถือว่าเชื่อถือได้ แล้วก็รับงานได้ราคา
ได้ราคาด้วย
ได้ราคาด้วย ว่าแต่กินข้าวมายัง
ยังเลยครับ
วันนี้ไม่เพียดหวังวันนี้ตั้งใจ ทำอาหารฮ่องเต้เลี้ยงระดั
ฮ่องเต้เลย
บ5 ดาวเลยมาเลย
ฮะ
ร่วมทำความดีโดย บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน ทิปโก้ น้ำผลไม้คั้นสดจากธรรมชาติ
ไหนครับอาหาร5 ดาวของพี่แอนนา
นี่ไง
ไข่ด้วยนะ
เอาก็ไข่ไง
แล้วไหนอาหารฮ่องเต้อะ
อย่าเถียงนะว่าฮ่องเต้ไม่เคยกินไข่อะฮ่องเต้เขาก็เจ๊ไข่มากลางเนี่ยอาหารฮ่องเต้ อร่อย
ปกติเป็นคนทำอาหารทานเองที่บ้านทุกมื้อป่ะครับ
ถ้าวันไหนอยู่กับบ้านส่วนใหญ่จะทำกินเองกินแบบง่ายๆ
เช่นเมนูที่
ไข่เจียวต้มยำปลากระป๋อง
ทำเป็นประจำ
น้ำเพียรปลาทู
ทำไมถึงเลือกที่จะทำอาหารทานเองที่บ้านครับ
ผมว่ามันง่ายดีนะ
อืม
แล้วประหยัดด้วยเหลือจากมื้อนี้มื้อต่อไปเราก็กินได้อีก
อืม
แต่ถ้าเราไปกินข้างนอกเราจะกล้าใส่ถุงกลับบ้างไหม
อืม
สมมุติเราไปกินข้างนอกเนี่ยนะมื้อละ500มื้อละ1,000นะ เราซื้อของมาเนี่ย300เนี่ยกินได้เป็นอาทิตย์
อืม
จะเป็นกุ้งสดหมูสดอะไรเนี่ยเราเอามาแช่เย็นได้เราทำเฉพาะเรากินมื้อนั้นๆไป
พี่แอนนานี่จากประวัติที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะ ทราบกันก็คือว่าก่อนที่จะมาเป็นตลกที่มีชื่อเสียงเนี่ยก็เคยผ่านจุดชีวิตที่ถือว่าค่อนข้างที่จะลำบากมา
ครับ ลำบากมาก
พอสมควรจนวันนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่เลี้ยงตัวเองได้อย่างสบายนะครับ
สบาย
ตั้งแต่ลำบากมาจนถึงเลี้ยงตัวเองได้อย่างสบายหรือว่าพอมีตังค์เนี่ยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอดเลยป่ะครับ
โดยตลอดเลย
อย่างตอนที่ไม่ค่อยมีตังค์ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ยังไง
เราอย่าไประบบเราจะไปเห็นเรียกเห็นช้างขี้ขี้ทำช้างไม่ใช่เราต้องรู้ limit ของเรา เราอยู่แบบไปสักก่อนนั้นเราเคยมีเราใช้ได้แต่ตอนนี้เรามีแค่นี้เราจะดึง ให้มันได้ยังไงถึงสิ้นเดือน เราก็มีความสุขของเราตามอัตภาพ
แล้วพอเริ่มมีฐานะแล้วครับเศรษฐกิจพอเพียงยังเป็นเหมือนเดิมไหม
ก็ยังเหมือนเดิม ไม่ใช่ว่าผมจะมากินอย่างนี้ทุกวันอะไรเงี้ยบางวันเดือนสองเดือนเราก็จะพาลูกนัดลูกเอามาพาแฟนไปนั่งกิน
พร้อมยังครับ
ลองแล้วใส่ได้เลย <laughs> ไม่ใช่ใส่ปากนี่ก็ติดตลกมีคณะอยู่ยัง
ยัง
พร้อมที่จะไปอดอยากด้วยกันไหม เชิญคุยสักเกียมเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปทานกับพี่แอนนาก่อนข้างในนะครับแต่เรื่องราวเกี่ยวกับพี่แอนนายังไม่ได้จบลงใน
ยังไงหน้าตาน่ากินไหม
รายการทำดีที่พ่อทำเพียงแค่นี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพี่แอนนายังมีของสะสมอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ทราบเพราะว่าเป็นของสะสมที่อยากจะเก็บเอาไว้อยู่ใกล้ตัวเพราะว่า
ครับ ใช่ ให้ลูกให้หลาน
มีความจงรักภักดีวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สมัครรีด้วย ผมเคยเห็นภาพหนึ่งแล้วท่านเดิน ตอนนั้นท่านก็ไม่ได้แก่อะไรมาก เหงื่อท่านหยดดิ่ง ท่านก็ยังออกไปดูแลเป็นห่วงทุกสุขของประชาชน ท่านทำเพื่ออะไรท่านไปรักพวกเรา มีกี่คนที่จะคิดทำเหมือนท่านบ้าง
DC ชื่นชมทุกความดีครับ